ห้วยโก๋นนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของด่านศุลกากรทุ่งช้างนะครับซึ่งครอบคลุมห้าจังหวัดแต่ว่าเฉพาะที่ด่านห้วยโก๋นนั้นก็เป็นช่องทางค้าขายระหว่างไทยกับทางสปป.ลาวนะครับซึ่งเรื่องนี้ มีประวัติ มาเป็นเวลายาวนานเพราะปริมาณสินค้านั้นมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับผมเคยมาดูแล้วก็ได้ขอให้ทาง ศุลกากรนะครับได้ พิจารณาในเรื่องของการขอปรับปรุงพื้นที่นะครับโดยขอพื้นที่จากทาง กระทรวงทรัพยากรนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเส้นทางตรงนี้มัน บริเวณด่านด่านพรมแดนตรงนี้มันแคบมาก และปริมาณสินค้าที่เราส่งไปที่ประเทศลาวนั้นก็เป็นรถบรรทุกใหญ่ๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่ต้อง ขยายพื้นที่ของด่านพรมแดนตรงนี้ก็ได้รับการ พิจารณาจากทางกระทรวงทรัพยากรในการที่มอบพื้นที่ในพื้นที่บริเวณของกรมป่าไม้ตรงนี้ให้กับทางกรมศุลกากรนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนในการประสานงานขั้นสุดท้ายนะครับด้วยความเห็นชอบของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเนื้อที่ที่เราจะขยายนั้นก็ได้มาทั้งหมดประมาณสองร้อยไร่นะครับสองร้อยไร่ตรงนี้ ก็ได้มีการวางแผนกัน ในระดับหนึ่งนะครับว่าจะให้เป็น ในส่วนที่ สำหรับ เป็นด่านพรมแดนที่ส่งให้กับผู้โดยสารคือประชาชนเข้าออกกับรถส่วนตัวนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือรถบรรทุกสินค้านะครับซึ่งก็จะมีปริมาณเข้าออกวันหนึ่งก็ เป็นร้อยร้อยคันนะครับสินค้าที่เราส่งออกในเวลานี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะครับที่ผ่านด่านนี้ไปที่เมืองหงสานะครับ มูลค่าส่งออกในด่านนี้เฉพาะด่านนี้ก็ประมาณเกือบ สามพัน ล้าน สามพัน ล้านนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เป็นเรื่องน้ำมันแต่ว่าขาเข้านั้นส่วนใหญ่ก็เป็นการซื้อไฟฟ้าจากลาวนะครับ เพราะในปริมาณตรงนี้ก็มีความจำเป็นจะต้อง ปรับปรุงด่านพรมแดนตรงนี้นะครับก็คิดว่า <coughs> ก็จะประสานกับทางกระทรวงทรัพยากรต่อไปแล้วก็เริ่มในเรื่องของการออกแบบด่านตรงนี้ ให้เป็นรูปธรรมแล้วก็จัดหาในงบประมาณในปีปีปีน่าจะเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพการปรับปรุงด่านชายแดนตรงนี้ครับ